มีคำพูดเป็นร้อยล้านคำแต่ไม่พูดไป ปล่อยให้เธอเจ็บช้ำกับคำพูดที่ไม่ได้พูดจากใจ มีเหตุผลเป็นล้านที่ฉันโกหกเพื่อให้เธอยิ้มได้ แค่คำบางคำแค่คนบางคนที่ฉันรัก เท่านั้นเอง
คำในหัวตั้งมากมาย ตอนนี้ได้หายไป เพราะว่าสันดานที่แม่งไม่ดีและแม่งอัปรีไปทุกอย่างโกหกทุกคำทุกพรรณนา แต่ว่าตัวเธอยังเชื่อใจ จะมาหวังดีทำไมกับแฟนที่แย่ไปทุกๆอย่าง นึกถึงเรื่องราวเมื่อวันก่อน ตอนนั้นแม่งดีกว่าเดิม แต่ผมยังอยู่ตรงนี้อยู่กับสันดานที่ไม่เจริญ คนเลวๆอย่างผมคนนี้ยังคิดถึงเธอแม้เธอจะเมินถ้าย้อนเวลากลับไปได้อีกผมจะทำทุกอย่างให้ดีกว่าเดิม
คำพูดคำจาที่หลอกตัวเองที่พูดไป ไม่รู้ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ทำมันเพื่ออะไร ได้แต่โกหกตัวเองทุกทีว่าฉันทำได้นู่นนี่ แต่สิ่งที่ฉันต้องการจะทำไม่เคยได้เรื่องเลยสักที พยายามมาทุกๆอย่างและทุกๆทางที่ฉันต้องทำ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุอันใดมันเป็นเพราะบาปหรือเพราะกรรม แต่สิ่งที่ทำมันคือการหลอกตัวเองซ้ำซ้ำอยู่อย่างนี้ ในหัวของฉัน
มีคำพูดเป็นร้อยล้านคำแต่ไม่พูดไป ปล่อยให้เธอเจ็บช้ำกับคำพูดที่ไม่ได้พูดจากใจ มีเหตุผลเป็นล้านที่ฉันโกหกเพื่อให้เธอยิ้มได้ แค่คำบางคำแค่คนบางคนที่ฉันรัก เท่านั้นเอง
วันนั้นผมได้เห็นน้ำตาของคนที่เขาเรียกกันว่าแม่ เธอร้องไห้แล้วฟูมฟายตอนรู้ว่าผมทำเรื่องที่แย่ ผมเอาแต่ตะโกนด่าและคิดว่าเขาไม่เข้าใจแน่เพราะทุกอย่างที่ผมโกหกเพราะไม่อยากให้เธอรู้สึกแย่
ขอโทษครับตื่นมาฟังได้เปล่า ผมแทบช็อกตอนที่ผมได้ข่าว เขาบอกผมว่าเธอไปไม่กล่าวไม่จริงใช่ไหม เป็นคำโกหกใช่หรือเปล่า ผมยอมรับไม่ได้แม่ผมแข็งแรงเธอคงไปไม่ง่ายแต่สุดท้ายมันคือเรื่องจริงที่ผมคงไม่มีวันลืมมันได้
มีคำพูดเป็นร้อยล้านคำแต่ไม่พูดไป ปล่อยให้เธอเจ็บช้ำกับคำพูดที่ไม่ได้พูดจากใจ มีเหตุผลเป็นล้านที่ฉันโกหกเพื่อให้เธอยิ้มได้ แค่คำบางคำแค่คนบางคนที่ฉันรัก เท่านั้นเอง
ช่วยด้วย